Pairinjoo Gurulove นะคะ วันนี้ก็เจอกันที่ อี พี สี่สิบสอง นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสบายๆดีกว่านะคะ จะพูดถึงเรื่องเพื่อนดีกว่านะคะ โดยทัศนคติส่วนตัวสำหรับไพลินแล้วเนี่ย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรามีเพื่อนเนี่ย เราอาจจะมีเพื่อนที่เราสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีหลายรุ่นตั้งแต่เพื่อนสมัยมัธยม เพื่อนสมัยบางคนตั้งแต่ประถม มัธยม เพื่อนมหาวิทยาลัย เพื่อนทำงาน หรือแม้กระทั่งเพื่อนสมัยที่เราไปอบรม หรือว่าไปเรียนคอร์สสั้นๆ หรืออะไรก็ตามนะคะ คือในความคิดเห็นส่วนตัวของไพลินแล้วเนี่ย การมีเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะมีความจริงใจกับเพื่อน ทุกๆคน แล้วการที่เรามีเพื่อนเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าการมีเพื่อนมากเพื่อนน้อย มันก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่เรามีเพื่อนที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าการที่มีเพื่อนที่ดีเนี่ยหมายความว่าเวลาที่เรามีความสุขเนี่ยเราอาจจะคิดถึงเขาบ้าง หรือเวลาที่ เอ่อ เขามีความสุขเราก็อาจจะคิดถึงกัน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เรามีความทุกข์เพื่อนคนไหนที่มาถึงคนแรก หรือเพื่อนที่อยู่ในใจเรา สำหรับไพลินแล้วเนี่ยไพลินมีความคิดว่าเพื่อนที่จริงใจสำหรับเรามากที่สุดเลยเนี่ยก็คือเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน สมัยเรียนบางคนก็ติดต่อมาถึงสมัยทำงานด้วย ซึ่งในเพื่อนกลุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเพื่อนตายหรือแม้กระทั่งว่าเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนที่จะรับฟังเราได้ทุกอย่าง หลายๆคนอาจจะมองว่าบางคนพอมีแฟนแล้วอาจจะไม่ได้คุยกับเพื่อนบ้าง ก็อยากจะบอกว่าในสังคมสมัยเนี้ยบางครั้งเนี่ยพอเรามีภาระเรื่องครอบครัวต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนตลอด แต่คำว่าเพื่อนเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหา หรือเรามีสิ่งที่หาความ เขาเรียกจะหาคนช่วยเหลือ บางครั้งเนี่ย พ่อแม่เราก็อาจจะอายุมากเกินไป หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจ หรือแม้กระทั่งถ้าเราอายุมากหน่อยอาจจะมีลูกหรือมีหลานเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับวัยเดียวกัน หรือแม้กระทั่งว่าคนในรุ่นเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่สนิทกับเราในเรื่องบางเรื่องและรู้และรู้ทุกเรื่องของเรามากที่สุดก็มักจะเป็นเพื่อนเรา ตอนนี้พี่เล็กแค่อยากจะฝากว่าถ้าใครมีเพื่อนที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้รักษาเพื่อนกลุ่มนี้เอาไว้ให้เหนียวแน่นเลยนะคะ แต่ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่มีเพื่อนหรือแม้กระทั่งเด็กๆที่ยังไม่มีเพื่อนสนิท ก็ขอให้เราเปิดเผยและจริงใจกับเพื่อนก่อน ไพลินเชื่อว่าถ้าภาษาบ้านๆต้องเรียกว่าใจแลกใจ คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีความจริงใจกับเพื่อน คบเพื่อนด้วยความจริงใจเนี่ย เราก็จะได้ความจริงใจจากเพื่อนมานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้เจอเพื่อนที่ดี แล้วก็เพื่อนที่รักจริงทุกคนนะคะ ถ้าไงวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะคะ สำหรับ Pairinjoo Gurulove สวัสดีค่ะ